คุณมันโดดเด่นน่ะ คุณมันเจิดจรัสน่ะ คุณเป็นคนที่มีคนรักเยอะมากน่ะ คุณชีวิตก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มากๆเลยนะสิ จากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยชีวิตของคุณมันดีเหลือเกิน มีแต่คนรัก มีคนห้อมล้อม มีคนลุมล้อม มีคนลุมรัก มีคนให้ความสนใจเยอะนะ มีชื่อเสียงนะ มีเกียรติยศ มีอำนาจวาสนาบารมีชีวิตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์เติบโต ทำให้ใครหลายๆคนอิจฉาคุณก็เพราะจุดเนี้ย ที่เขาอิจฉาคุณดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะว่าเขาอยากจะเป็นให้ได้แบบคุณ อยากจะมีความเก่งความฉลาดความเฉลียวความ smart ความเท่ความสวยความหล่อความน่ารักความสดใสความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ความมีอำนาจวาสนาบารมีแบบคุณ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาอิจฉาคุณแต่เขาทำอะไรไม่ได้เลยนะ เผลอๆคนที่อิจฉาคุณเป็นคนที่ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือความความความสามารถน้อยกว่าคุณค่ะเขาด้อยกว่าคุณนะ เขาด้อยกว่าคุณในหลายๆเรื่องเลยแต่คนที่อิจฉาคุณตอนนี้ต้องบอกเลย คืออิจฉาในความเก่งความฉลาดการที่คุณได้รับการยอมรับจากใครหลายๆคนมากมายนะแต่ตัวเขาเนี่ยก็ไม่พัฒนาตัวเองคือดูจากพลังงานตรงนี้เขาอิจฉาคุณนะทำได้แค่อิจฉาได้แต่บ่นกรนด่าแต่ไม่บางทีนะไม่ทำต่อหน้าบางทีทำลับหลังนะหรือบางครั้งบางทีก็ทำต่อหน้าเลยโดยการ เอ่อโดยวิธีการที่แบบไม่เชื่อฟังหรือคุณพูดอะไรคุณแสดงความคิดเห็นอะไรก็อาจจะขัดแย้งคุณตลอดเวลานะเพราะว่าเขาอิจฉาคุณ อิจฉาความสามารถอิจฉาความเก่งอิจฉาความการที่คุณได้รับการยอมรับหลายๆคนเชื่อสิเขาอาจจะพูดกับคุณว่าคุณน่ะไม่ได้เรื่องหรอกคุณน่ะไม่เจ๋งหรอกคุณน่ะไม่ดีหรอกนู่นนี่นั่นนะคนนั้นดีกว่าคนนี้ดีกว่าหรืออะไรอะไรดีกว่าเขาอาจจะพูดในลักษณะนี้หรือเขาอาจจะบอกว่าเขาอะเจ๋งกว่าหรือความคิดเขาถูกต้องมากกว่าแต่จริงๆแล้ว ความเป็นจริงก็คือคนชมคุณมากกว่านะจ๊ะ เขาพูดเนี่ยมันเป็นแค่เสียงเดียวจริงๆแล้วในความเป็นจริงที่คุณอาจจะไม่รู้เลยก็คือมีคนชมคุณเยอะมาก มีคนชมคุณทั้งต่อหน้าและลับหลังเนี่ยเยอะมากและเขาได้ยินคนชมคุณเยอะมากๆแล้วทำให้เกิดความรู้สึกอิจฉา แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะเขาเอาแต่อิจฉาแต่ไม่ยอมพัฒนาตัวเอง เพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยที่เขาอิจฉาคุณเพราะว่าคุณเก่ง คุณดี คุณมีความสามารถ แล้วมีคนชมคุณเยอะมาก มีคนให้การยอมรับนับถือในความสามารถ ศักยภาพของคุณมากๆด้วย ชีวิตของคุณก้าวหน้า คุณมีความเติบโตนะ คุณมีชีวิตที่ดีมากๆ มีแต่คนให้การยอมรับนับถือ มีแต่คนชอบคุยกับคุณ มีแต่คนเข้าหาคุณนะ คุณพูดอะไรก็ดูมีหลักมีการนะ มีความน่าเชื่อถือ มีอำนาจ มีวาสนา มีบารมีที่ดี ชีวิตของคุณดีรอบด้าน แล้วมีคนให้ความสนใจคุณเยอะด้วยนะ เออ ซึ่งเขาก็รับรู้ตรงนี้ แต่เขาไม่ยอมยอมรับไง เพราะว่าความรู้สึกของเขามันอยากจะเจ๋งกว่า อยากจะเก่งกว่า ไม่อยากให้คุณเหนือกว่าเขา แต่ถามว่าเขาจะทำอะไรคุณได้ไหม ทำไม่ได้ เพราะเขาไม่พัฒนาตัวเอง เต็มที่เขาก็ได้แต่พูด พูดเบลม พูดทำให้คุณรู้สึกเสีย เสียเซลล์ขาดความมั่นใจ แต่เขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอก นอกจากพูดนะ คือวิธีการที่จะ เอ่อ ทำให้ตัว ตัวเราเนาะ เหนือกว่าคนอื่นน่ะ มันมีสองวิธีคือการทำให้ตัวเองเติบโตขึ้น คือการพัฒนาตัวเองกับการทำให้อีกคนหนึ่งอะ ด้อยค่าลง ซึ่งเขาเลือกใช้วิธีการพูดหรือว่าทำอะไรบางอย่างให้คุณด้อยค่า แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้พัฒนาตัวเองเลยนะ และคนที่มีความ มีปัญญามากพอจะรู้ดีว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ย มันไม่ได้สะท้อนตัวตนของคุณเลย มันสะท้อนตัวเขานั่นแหละที่ไม่ได้พัฒนาอะไรเลย เอาแต่ว่าคนอื่นเสียเวลามาบ่นกลด่า หรือว่าวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่ได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจ ต่อให้เขาจะพูดถึงคุณ ในเชิงลบกับใครก็แล้วแต่ มันไม่ได้ลดคุณค่าในตัวคุณเลย แต่มันกำลังสะท้อน ความไม่มีค่าในตัวเขาต่างหากเนาะเออ